สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาดูวีโก้แชมป์นะครับ ปี 2013 นะครับ นี่นะครับ ดูชมสีภายนอกนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ สีสันเรียบร้อยเลย พร้อมบรรทุกครับผม มีหลังคาพร้อมครับ มีหลังคาพร้อม รถสวยมากเลยครับ สีสันเรียบร้อยนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ดูภายในครับ ภายใน ครับ ภายในสวยกิ๊บครับ ภายในสวยมากครับผม กิ๊บกิ๊บเลยครับ ครับ กิ๊บกิ๊บเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ไมค์ดูนะครับ ดูไมค์นะครับ นะครับ ไมค์แท้นะครับ 140,000ดูดอกพวงมาลัยครับ สวยมาก สวยมากคันนี้ พร้อมใช้นะครับ แผงโครงแผงข้างอยู่ครบ นะครับ สวยมาก ต่อไปคือใช้ได้เลยครับ ยางก็พอได้อยู่นะครับ ดูห้องเครื่องครับ รถเดิมๆเลย ห้องเครื่อง นี่นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ น็อตเราไม่ขยับเลยนะครับ LR อยู่ครบปี 2013 นะครับ ตามเพจเลยน็อตไม่ขยับ นะครับดูห้องเครื่องใสๆนะครับ รถวิ่งน้อยครับ สนใจรีบทักมาเลยครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เนี่ยอยู่ครบ เรามาดูท้ายนะครับ ดูหลังคากัน นะครับ มาดูหลังคากันครับผม บรรทุกได้เลยนะครับ ได้สบายเลยครับขนของได้สบายเลยนะครับ นะครับแม็กไลเนอร์พร้อม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ